สำนักงานสลากนะคะได้เปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยเริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไป ท่านประธานกรรมการนะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเอง ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสุนทรีตะเพียนทองนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ